ช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ อย่างอันนี้มันเป็นกรณีของเพื่อน ถูกตัวริ้นนะคะ ไปเที่ยวทะเลเป็นริ้นดำกัด แล้วก็แพ้ จะเป็นแผลเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะชัดมาก เขาก็เลยเริ่มทาตัว Dermatix อะค่ะ Ultra Gel ตัวนี้ราคาแพงนะ เมื่อกี้หนูซื้อมา 15 กรัมใช่ไหม ประมาณ 1,371 บาทเลยค่ะ จากโรงพยาบาลเอกชน อันนี้ทากันมาหลายเดือนละ ทาเช้าเย็นนะคะ ทาบางๆ มันจะเป็นครีมแบบใสๆ ไม่มีกลิ่นนะ ซึมเข้าผิวหนังได้เร็ว อันนี้ค่ะ รอยมันก็จะจางลง ไอตัวริ้นก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ที่มีเยอะที่สุดก็คือตัวสีดำตัวที่3